อยู่กับผม Q&A นุชามีคำตอบเหมือนเดิมครับ วันเดียวกันนี่แหละ ผมทำคลิปที่ 2 มา ต่อเลย <laughs> ต่อเลยคำถามต่อมานะ Q&A พูดเลยไม่เสียเวลาเหมือนคลิปเมื่อกี้ สวัสดีครับพี่นุชา ถ้าขับรถยนต์หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นมีผลต่อการเป็นนสตไหมครับ ขอตอบก่อนนะครับว่าถ้าพูดถึงคุณสมบัตินะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคุณสมบัติข้อนี้ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้กำหนดคุณสมบัติว่าคุณจะต้องมีเอกสารใบขับขี่ด้วยนะครับผม แต่ผมเคยได้ยินว่าหลายปีที่แล้วอ่ะ มันต้องมีใบขับขี่ด้วย ต้องใช้รถยนต์เป็นด้วย ขับรถยนต์เป็นด้วย รถมอเตอร์ไซค์เป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายหลังมาเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยนะครับ ในการขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยในการเดินทางแต่ละที่ที่เราไปเราก็ต้องใช้เป็นอ่ะ เราจะต้องไม่ต้องไปรอใครเนาะและการที่แบบว่าเราจบไปแล้วทำงานอ่ะเดี๋ยวกลับมาตอนที่เรียนก่อนรุ่นผมนะ ที่โรงเรียนผมเขามีหลักสูตรตอนที่แบบว่า บูรณาการ มันก็จะมีด่านที่มันมีวันที่ทุกคนต้องขับมอเตอร์ไซค์ขับ ทักษะหลบกลวย แล้วก็มีแบบว่าไต่บนไม้ขับรถไต่บนไม้กับ buddy อะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบเบรก <laughs> เบรกลากล้อเข้าช่องอะไรเงี้ยก็มีแบบเขาฝึกแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทักษะด้านนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนจบมาอย่างเงี้ยถ้าหากว่าจับให้ไปอยู่ที่สายตรวจรถจักรยานยนต์อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความสามารถในการขับรถมอเตอร์ไซค์เป็น แต่ถ้าเราไม่ถนัดด้านนี้เราก็ไปทำเอกสารก็ได้ไม่เป็นไรครับ โอเค ตอบอีกครั้งนะครับว่าในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีผลอะไรที่จะแบบว่าจำเป็นต้องมี ใบขับขี่หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เป็นนะครับผมส่วนเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันใช้ชีวิตในการทำงานเนี่ยจำเป็นมากครับโอเค คำถามต่อมานะครับผมพี่นุชาครับถ้าในใบสูติบัตรของผมเขียนว่า ไม่ปรากฏบิดาหรือไม่มีข้อมูลของพ่อ แบบนี้ผมจะสามารถสอบและเข้าเป็นนายสิบตำรวจได้ไหมครับผม สูติบัตรก็คือใบเกิดนั่นเองนะครับใบแจ้งเกิดที่อำเภอนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็ตอบตามคำถามที่ถามมานะครับว่าสอบได้และเป็นได้นะครับผมสำหรับใน10ตำรวจนะครับเพราะว่าในส่วนนี้มันไม่ได้ใช้ตามที่ผมทำเหมือน EP ที่แล้วอ่ะไม่ได้ใช้เอกสารของพ่อแม่ใช้ของคนค้ำประกันเท่านั้นโอเคคำถามต่อมาพี่นุชาครับ ถ้าผมเรียนจบนสต.แล้วทำยังไง ถึงจะได้เป็นครูฝึกนสต.ครับ คำถามนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับผมในการจบไปก็จะมีตำแหน่งมาครับเราไม่รู้หรอกว่าจะมีตำแหน่งอะไรมาก่อนจบมันจะมาอยู่ประมาณสัปดาห์1สัปดาห์2สัปดาห์ประมาณ3สัปดาห์นี่แหละไม่เกินนี้แหละไม่เกินนี้เพราะว่า มันจะมาตอนช่วงเราจบเราก็ต้องไปดูครับว่าตำแหน่งที่ เปิดให้เราจะเลือกตอนจบว่าเราจะไปทำงานที่ไหนสภ.ไหนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูว่าที่ศูนย์ฝึกตำรวจนะมีตำแหน่งของ ครูฝึกไหมหรือว่าอยู่ข้างในโรงเรียนตำรวจไหมแต่ถ้าหากว่าไม่มีเนาะเราก็ไปทำงานที่อื่นแล้วแต่ ทำงานที่อื่นแล้วก็ปีต่อไปแล้วก็แบบว่าดูว่าตำแหน่งข้างในมันว่างไหมหรือว่าเราเขียนขอเขียนเพื่อที่จะย้ายเข้าไปโรงเรียนตำรวจเพื่อที่จะเป็นครูฝึกก็ได้เหมือนกันนะครับผมคำถามต่อมานะครับผม ถ้าเราเรียนจบนี่สามารถเลือกสภ.ได้หรือครับ หรอ อ่ะเอาใหม่ ถ้าเราเรียนจบเนี่ยสามารถเลือกสภ.ได้เลยเหรอครับหรือว่าเขาจัดให้ก็คือเลือกครับเหมือนคำถามเมื่อกี้เลย รีกลับไปดูใหม่นะ <laughs> ประมาณ 2-3 สัปดาห์สุดท้ายจะมีตำแหน่งมาให้เราเลือกตามคะแนนสอบที่เราสอบได้ สอบออกนะสอบออกก็คือคะแนนสอบทุกอย่างตลอดเทอมตลอดปีที่คุณเรียนนสต.นั่นแหละโอเคสำหรับใครที่มีคำถามก็ inbox เข้ามาทางเพจนุชาพาสนุกแล้วผมก็จะมาตอบให้กับทุกคนแล้วก็แชร์ให้กับทุกคนได้รู้ไปพร้อมกันแล้วเจอกันใหม่กับอะไรนะ
แล้วเจอกันใหม่กับผม
ผมลืมท่าอีกแล้ว
แล้วเจอกันใหม่กับผม
แล้วเจอกันใหม่กับผม Q&A นุชามีคำตอบครับ